ลักษณะของสแกมเมอร์นะ เวลาที่เขามาพูดคุยกันกับเรานะ หนึ่งจะให้ไลน์ให้ WhatsApp อะไรไวๆเลย แล้วก็ พวกเนี้ยมันจะส่งข้อความหาคุณเป็น pattern เลย 5 บรรทัด 10 บรรทัดยาวๆ โดยบอกว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นใคร มีโปรไฟล์วิลิศมาหราสวัสดีครับ สมมุตินะ ผมชื่อมาร์ค ผมเป็นหมอนะ ผม นู่นนี่นั่น ผมชอบคุณมากเลย แล้วนี่ไลน์ผม แล้วนี่ WhatsApp ผมอะไรเงี้ย จะเป็นอย่างนี้ เป็น pattern พออ่านดูแล้วพี่จะรู้สึกว่าไม่มีชื่อพี่ในนั้นเลย เขาไม่ได้ศึกษาพี่เลย แล้วเขาก็ส่งแบบนี้ให้กับทุกคน แต่บางคนเล่นเว็บไซต์หาคู่ใหม่ๆ หุยคุณตาหนุ่มหล่อเขาเป็นหมอนู่นนี่นั่นเขาส่งข้อความหาเรา แต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยน่ะ คุณตาลว่าเปอร์เซ็นต์คือ 99% เลยคือสแกมเมอร์เขาจะเป็นอย่างนี้ ทักหาทุกคนแบบนี้แหละค่ะ แล้วทีนี้ พอคุยไปแล้วนะคะ เขาจะแบบว่าพูดหวานๆนะ พูดหวานๆ dear honey ที่รักอะไรเงี้ย อะไรอีกนะ darling อะไรเงี้ย จะเรียกเราหวานๆตั้งแต่เริ่มต้นง่ายๆเลย คิดดูนะ มันก็เหมือนผู้ชายแบบ พวกแมงดา พวกอยากหลอกลวงอะไรเงี้ย ปากหวานกับเราก่อนอะถูกไหมก็ดูอย่างเงี้ย ดูออกเลยง่าย ๆเลย คุยไปคุยมา พวกนี้นะ มักจะบอกว่าชอบเราไวๆ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้รู้จักเราอะไรเราเลยนะ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย มีคนมาชอบเราเหรอ ทั้งที่เขาไม่ได้รู้จักอะไรเรามากมายเลยนะ คือคุยนิดๆหน่อยๆเอง แต่บอกรักมากมาย อยากทุ่มเททั้งชีวิตและหัวใจอะไรเงี้ย นั่นแหละคือการหลอกลวงค่ะ บางทีก็จะมีบอกว่าให้เราปิดโปรไฟล์ออกมาคุยกับเขาคนเดียวได้ไหม เพราะว่าอะไร อยากปิดจ็อบเหยื่อไงคะ เราจะได้ไม่มีตัวเลือกอื่น จะได้คุยกับเขาคนเดียว แล้วเรา คุยกับเราสม่ำเสมอ คนเราก็แบบว่า ถ้าคนที่lonely หรือเหงาอยู่คนเดียวเงี้ยก็ อาจจะโดนหลอกได้ง่ายนะ พวกนี้ก็มักจะเลือกด้วย คุณอยู่กับใคร โอ้ฉันอยู่คนเดียว นู่นนี่นั่น เอาละใช้ความ เหงาความรักนะคะ มาเป็นเครื่องมือในการหลอกเรา คือเราอะคิดดีนะ แต่คนอื่นอะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดดีกับเหมือนเราอะค่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะคิดดีเหมือนเรา มันก็ครูตังก็จึงมักบอกว่า คุยกับคนในเว็บไซต์หาคู่อะค่ะ มันมีวิธีดูอย่างนี้นะ ถ้าศึกษาจริงๆ คุณจะดูออกเลยค่ะว่า อันนี้คือคนมีตัวตนจริง อันนี้คือสแกมเมอร์ครูตังก็มีวิดีโอสอนฟรีให้ในเพจบ่อยๆนะ เข้าไปดูได้เลย ตั้งใจเข้าเพจไปดูเมนูวิดีโอนะคะ มีเคล็ดลับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูในลำดับถัดไปที่ บอกเราส่งของมาให้หรือโอนเงินมาให้ครูตังขออนุญาตพี่สาวท่านนี้แล้วเนาะ พี่สาวท่านนี้มาถามครูตาล ครูตาลก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ เขาบอกว่าเขาโอนเงินมาให้เรา มีใครเคยเจอแบบนี้แล้วบ้าง เขาบอกว่าเขาโอนเงินมาให้เรา นี่ payment successful ด้วย 250,000 ยูโร has been paid to แล้วก็ชื่อเรา อันสีส้มขีดๆเนี่ยค่ะ เป็นชื่อเราภาษาอังกฤษนะเนี่ยค่ะ มี reference ด้วย วันที่ เอ้ย วันที่ก็ถูกต้องด้วย เมื่อวานเนี้ย เห็นไหม ดูไว้นะ ดูนะคะ เผื่อใครจะเจอแบบนี้นะ เสร็จปุ๊บ บอกว่าโอนเงินมาให้ แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ยค่ะ นี่ โอนเงินไปให้แล้วที่รัก ฉันโอนเงินไปให้เธอแล้ว ไอคนเนี้ยมันชื่อเฮนรี่นะพี่ๆ ไอสแกมเมอร์เนี่ย มันชื่อเฮนรี่ ก็ตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในไทยคิวปิดอยู่หรือเปล่านะ นะมันบอกว่ามันโอนเงินมาให้แล้ว แล้วก็บอกว่านี่คือหลักฐานการโอนความรัก <laughs> อะไรแปลภาษามาคุยกับเราไง แล้วต่อมา มันก็บอกว่า ธนาคารของฉันเพิ่งส่งเมลว่าบัญชีของคุณเป็นสกุลเงินบาท เงินที่ฉันโอนไปให้คุณน่ะต้องแปลงเป็นเงินบาทก่อน จึงจะสามารถเข้าบัญชีคุณได้ เอาตรวจสอบเมลของคุณหน่อย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูวิธีการของมันนะ เรียกมันนี่แหละ ชัง <laughs> โอ้ย น่าจะหลอกคนมาเยอะแล้วนะ ต่อมาค่ะ พอไปดูเมล เมลบอกไง เมลบอกงี้ค่ะ เมลบอกว่า สวัสดีค่ะ แล้วก็เป็นชื่อนามสกุลเรา สวัสดีค่ะ ได้มีการโอนเงินจำนวน 250,000 ยูโรไปยังบัญชีของคุณ เนื่องจากบัญชีของคุณไม่รับสกุลเงินยูโร จึงต้องแปลงให้เป็นเงินบาท คุณต้องชำระค่าธรรมเนียม 10,000 บาทไทยสำหรับการแปลงสกุลเงินในการโอนเงินนี้ เพื่อที่คุณจะได้รับเงิน 9,800,000 บาท ป๊าด คือกล้าโอนเงินให้เยอะขนาดนี้แท้ผู้บ่าวเพิ่งรู้จักกันใหม่ๆ ถูกไหม <laughs> ดูไป ดูพล็อตเรื่องของพวกนี้นะ ที่มันหลอกลวงนะ ต่อมา พี่สาวคนนี้ก็บอกว่า อะไร อะไรเนี่ย มีอันนี้เข้ามา นี่คืออะไรนะคะ ที่รัก มันบอกว่าไงรู้ไหม ที่รัก ฉันให้ความเคารพและไว้วางใจคุณ คุณควรจะได้รับความรักนี้คืนนะ เป็นบทพิสูจน์รักที่ดีที่สุด แบบว่าเนี่ย เป็นของขวัญที่ฉันอยากมอบให้เธอ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ความรักของฉัน <laughs> แบบนี้ว่าซ่านพี่ๆมีพี่ๆบอก เจอแบบนี้เหมือนกันบล็อกแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ เห็นไหม เห็นไหม มีคนเจอแบบนี้เหมือนกัน มันมีข้อสังเกตแบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะ 1 โอนเงินระหว่างประเทศแบบโอนสลิปแบบนี้ มันเหมือนการโอนผ่านแอปใช่ไหม มันไม่ครูตันมองว่านะ มันเท่าที่ครูตันเข้าใจนะ มันเป็นยอดเยอะขนาดนี้ มันต้องไปทำธุรกรรมที่ธนาคาร แล้วการโอนเงินแบบธนาคารน่ะ มันจะไม่เป็นสลิปโชว์แบบนี้ค่ะ อย่างแอปที่คนยุโรปหรือคนอเมริกานิยมใช้แอป Wise เนี่ยมันก็โอนได้ไม่ถึง 2-5 ล้าน ต่อครั้งเป็นอย่างมากบาทนะ 2-5 ล้านบาทต่อครั้งเป็นอย่างมากแต่อันเนี้ยค่ะโอ้เกือบ10ล้านนะโอ้พ่อคนนี้รวยเนาะเกือบ10ล้าน 1จำนวนเงินมันเยอะเกินกว่าจะเป็นจริงได้ในการโอนมาให้เรา 2ไม่เคยเจอกันคนไม่เคยเจอกันเลยอะ เป็นไปได้ไหมที่เขาจะไว้ใจขนาดกล้าโอนเงินเกือบ10ล้านมาให้เราเกือบ10ล้านบาท วิธีสังเกตนะคะคือแบบนี้ 3 การโอนเงินนะคะถ้าเขาโอนมาจริง ถ้าเขาโอนมาจริงนะคะ โอนเงินอะโอนมาจริงน่ะค่าธรรมเนียมจะโดนหักจากเงินที่เขาโอนมาแล้วค่ะคุณไม่ต้องทำอะไร ใครจะไปทำแบบว่าเนี่ยโอนเงินมา10ล้านตรงนี้คุณต้องจ่ายอันนี้เพื่อให้ได้อันนี้เนี่ยวิธีการของพวกมันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดหรือส่งของมาให้เหมือนกัน ให้มองอย่างนี้ง่ายๆเลย พี่สาวคนนี้เอะใจแล้วก็เข้าใจแหละก็เลยมาเล่าคุณตันฟังนะแต่ก็มีหลายๆครั้งนะบางคนน่ะ อาจจะเผลอโอนไปแล้วคุณตันก็ไม่รู้นะ คือแบบนี้ วิธีมันมีข้อสังเกตอยู่ค่ะ1เงินเยอะขนาดเนี้ยเขาไม่โอนแบบออนไลน์สลิปแบบนี้ค่ะมันต้องไปทำที่ธนาคาร 2มันเป็นไปได้หรอเขายังไม่เคยเจอเราเลยนะแล้วจะโอนเงินตั้งเกือบ10ล้านมาให้เราบางคนน่ะคุณตันเห็นพี่สาวบางคนส่งรูปมาให้ดู1ล้านดอลลาร์ด้วยก็คือ34ล้านบาทอ่ะ มันเป็นไปได้หรอคะ ไม่เคยเจอกันเลยโอนเงินมาให้เรา34ล้านบาท เคยมีคนที่โอนเงินให้กันช่วยเหลือแบบทั้งที่ยังไม่เจอแต่เขามั่นใจกันสุดๆแล้วนะเขาคุยกันมาอย่างรู้เรื่องเขามีเป้าหมายด้วยกันเขาจะมาหาเขาจะมาเจอแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนี้หลักแสนอะเป็นไปได้และ3อันที่พิสูจน์ได้จริงๆที่สุดเลยนะคะคือ ถ้าโอนมาแล้วเราได้รับจริงน่ะ ถ้ามันเป็นความจริง ค่าธรรมเนียมมันโดนหักไปในนั้นเลยในเงินที่เขาโอนมาให้เรามันไม่มีการมาเรียกเก็บเงินจากเราแบบนี้มัน stupid idea ค่ะ <laughs> ไม่มีใครก็ทำอย่างนั้นหรอกแล้วมันก็เป็นอะไรที่ make sense มากๆโอเคไหมคะคือแบบนี้ สังเกตแบบนี้ได้ง่ายๆเลยพี่สาวไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดถ้าเขาอ้างนะอย่าไปจ่ายเงินเด็ดขาดก็รู้เลยว่าเนี่ยเราเจอสแกมเมอร์แล้วแล้วก็บล็อกมันไปเลยและวิธีการหลังจากนั้นนะมันจะแกล้งทำเป็นโกรธเรา มันจะบอกว่าที่รักทำตามที่ธนาคารเขาบอกนะดีไม่ดีบางทีก็จะมีเมลมาหรือบางทีก็โทรหาเรา กดดันให้เราจ่ายค่าธรรมเนียมพี่ๆเสร็จปุ๊บ ไอคนที่เราคุยด้วยเนี่ย ก็จะโกรธเราว่าอู้แฟนเราโกรธเราเนี่ยที่รักฉันโกรธเธอนู่นนี่นั่นโวยวายโวยวายคือมันคือเป็น pattern เดียวกันเลยนะพี่ๆกับทุกๆคนที่เจอจะเป็น pattern แบบเดียวกันเลยคืออย่างนี้ นั่นแหละสแกมเมอร์แล้วบล็อกมันไปซะเสียเวลาแบบเสียสุขภาพจิตเปล่าๆค่ะ ถ้าเจอแบบนี้นะคะ แต่ถามว่า พอฟังมาหลายคนอาจจะรู้สึกกลัวอ้าว แล้วถ้ามีหนุ่มอ่ะขอรายละเอียดที่จะโอนเงินให้เราเราจะกล้าให้เหรอครูตาลให้ได้ แต่คุณต้องรู้ว่าแล้วแบบไหนคือได้จริงและไม่ได้จริง ถ้าเป็นการหลอกลวงก็จะเป็นเคสแบบครูตาลบอกนะคะ ถ้าเรากลัวเกินไปแล้วเราปิดประตูเรา close the door เลยอ่ะเราก็ไม่มีทางเห็น opportunity หรือเห็นโอกาสใดๆ โอเคไหม ถ้าเรากลัวเกินไปแล้วเราปิดประตู เราก็จะไม่มีทางเห็นโอกาสใดๆ แต่เราเปิดประตูเลยค่ะ แต่ให้เรารู้ทันน่ะ เข้าใจไหมอ่ะนะคะ คือแบบนั้น รู้ทัน อ้าวมาแบบไหนมาเลยค่ะ รู้ทันหมดแหละ โอ้ยไม่เสียเงินหรอก รู้อยู่แล้วว่าถ้าแบบนี้คือสแกมเมอร์อย่างเงี้ยค่ะ คือแบบนี้ เหมือนพี่สาวที่คุณตันยกตัวอย่างให้ดูเหมือนกัน แกก็เป็นแบบนี้นะคะ เขารู้ทัน เอะใจแปลกๆนะครูตาลอะไรก็เขาก็มาเล่าครูตาลฟังครูตาลก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่อนุญาตให้ครูตาลแบบเอารูปมาโชว์อ่ะครูตาลเคยเห็นอยู่ เคสก่อนนี้เป็น1 ล้านดอลลาร์แหละ แต่มันชัดเจนเลยไง เศรษฐีดูไบเขาก็ไม่ทำอย่างนั้นนะ คือคนรวยจริงๆน่ะเขายิ่งรู้จักใช้เงินค่ะ คนรวยจริงๆยิ่งรู้จักใช้เงิน ถ้าเขาอยากให้เงินเราขนาดนั้นน่ะ เสียเงินเป็นล้าน แขนก็ยังไม่ได้จับเนี่ยเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกค่ะ เขามาหาเราไม่ดีกว่าหรอ ถูกไหมเขามาหาเรา ถ้าคนรวยจริงๆน่ะ พาเราไปเที่ยว มาดินเนอร์กับเรา มาคุยกันกับเรา มาใช้เวลากับเรา อยากซื้อข้าวของให้ อยากดูแลเรา เขาก็ทำแบบที่เขาไปด้วยกันกับเราไม่ดีกว่าหรอ ถูกไหมคะ จะเป็นวิธีนี้ พี่สาวที่แบบ มีหนุ่มที่อยู่ประเทศชื่อแปลกๆ ดูแล้วชื่อไม่ปลอดภัย บอกว่าอ้างเราว่าตอนนี้เขาไปรบ ตอนนี้เขาอย่างนี้อย่างนั้น อันนี้ก็เป็นมุกแบบ10 ปีที่แล้วอ่ะ มันนิยมใช้เหมือนกัน เป็นมุกเดิมๆเลยค่ะ สแกมเมอร์ 100% เลยค่ะ แบบนี้ก็มีนะพี่ๆ และ step ในการเนี่ยคุณตันเดาได้เลย ถ้าพี่บางคนไม่เชื่อนะ มันจะบอกว่ามันเป็นทหาร มันไปรบ ให้เราอ่ะส่งเมลไปบอกเจ้านายหน่อยว่าให้เราลางานมาหาพักผ่อนหาแฟนหรืออะไรเงี้ย พอเราส่งเมลไปปุ๊บ ส่งเมลไปตามที่มันให้มาใช่ไหม แล้วมันก็จะได้อีเมลเรา เสร็จปุ๊บ เวลามันทำธุรกรรมอะไร หรือมันบอกว่ามันส่งของมาให้ หรือมันจะเดินทางมาหาเรา หรือมันจะบอกว่ามันได้สมบัติ มันจะส่งนั่นส่งนี่มาให้เราอ่ะ มันก็จะใช้เมลเนี้ยเป็นตัวกลางในการแบบอ้างว่าให้จ่ายค่าธรรมเนียม หรือเบอร์โทรศัพท์โทรหาเราอะไรเงี้ยค่ะ มันมุกเดิมๆ มันเสียเวลานะคุณตันบอกเลย แบบนี้ก็มีนะ คือ บอกว่าจะมาหาเรา ส่งตั๋วปลอม ส่งอะไรมาให้เราดูแหละนะ ว่าจะมาหาเนี่ยมาแล้ว พอถึงวันเดินทาง บอกว่าฉันติดอยู่ตม.ฉันมีปัญหานั่นนู่นนี่ บางคนก็บอกว่า เธอที่รักฉันมาถึงแล้ว แต่โดนโจรปล้น เธอช่วยออกค่านั้นค่านี้ให้ฉันก่อนได้ไหม เดี๋ยวฉันจะจ่ายคืนให้อะไรแบบเนี้ยก็มีเยอะมากมีบ่อยมากๆเลยนะ มันเป็นวิธีหลอกอะค่ะ มันเป็นวิธีหลอกของเขาเพราะฉะนั้นเราเป็นคนดีได้ แต่เราต้องรู้เท่าทันด้วยเนาะ เราเป็นคนดีได้ แต่เราต้องรู้เท่าทันกลลวงกลโกงของคนทุกวันนี้ด้วยค่ะ มันเป็นแบบนี้ If something too good to be true, it usually is เลยค่ะ ถ้าบางสิ่งบางอย่างมันดีเกินกว่าที่จะเป็นจริงได้ ปกติแล้วมันมักจะเป็นการหลอกลวง